โอ้ โลมาวัดอุดมศิลป์ครับว่าหันนี่
อยู่ในป่าน้ำ
วันนี้เราจะมาดูโลมาวัดอุดมศิลป์นะครับ นั่นดิ นี่คือโลมาวัดอุดมศิลป์ครับ
เกียร์ปลาเอาปลาเกียร์ปลาอะไรหรอ มันก็ว่าตัวเดียวปลาปลา
มานี่มานี่มานี่ มามา ช่วยตัวหน่อยช่วยตัวหน่อยเร็ว อืมโลมาวัดอุดมศิลป์ครับ
ปลาอะไร
มา มามา พี่มาพี่มา ฮึบ โอ้มาแล้วไอ้ลายมาแล้ว ไอ้ลายมาแล้ว
ไล่บ่ หัวน้องตัวบ่
งั้นครับ
หัว
ลายมามา มุมมามาเนี่ย
หัวโตมัน
ลายมาเร็ว ลายมานี่เร็วมานี่ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อตัวได้ใหญ่บ่ใหญ่ตัวได้ใหญ่กว่ากันครับ นี่คือไอ้ลายวัดอุดมศิลป์ ตามกัน นี่คือไอ้ลาย โอ้โอ้ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวนั้น
นี่ก่อน
มามามา มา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  มาขึ้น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 มา มาเบิ่งครับตัวได้ใหญ่พี่น้องเอาที่นี่ อี
กีกีคือเท่าไหร่ กีคือเราคาง
อี อีมา
ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านมียิงบ่
ครับโง่สามตัวครับมามาเลยมา มามา มามา อ้วนไรขึ้นก็ไม่ได้โอ้ย เนาะ
อ้วนข้างไร
อ้วนอ้วนก็เจ้าของเกียร์แหละครับ
<laughs>
วันนี้แอดมินมาเกียร์ปลาฟ้าครับพี่น้องมื่อนี้ มามาเลยมามา มาไหม มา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  เออมา มามาพี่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 เออโซโตโชตัวหน่อย โชตัวหน่อย
โอ้ตัวใหญ่ตัว
โชตัวหน่อยครับ ไล่มามามา
บ่น้อยเลยเนาะ
โอ้ใหญ่ครับนี่ ไหลมามา มุมมุมมุมมามามา
เกียอยู่ในป่าแดงมา
ฟ้าฟ้านะครับ
เอามันเรียกตัวเดียว ว่าเดียวแท้
<laughs> มุมมามา มา เพียเพียเพียขึ้นมาพี่เร็ว อึบ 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 เออง่ายไร เออนั่นแหละ โอ้มีการป้อนให้กันครับ <laughs> โอ้ ตัวถึกตัวถึกตัวเมียบ้าเนี่ยตัวถึกมาเออเออมามา มาเลยมา มามามา นี่ มุมมุมมา ขึ้นมาพี่ไหมพี่ไหม ตัวนี้มันตัวใหญ่ตรงนี้แล้ว